นอกจากสอนเยอะแล้วมันมีงานอื่นแทรกเข้ามาเต็มไปหมดเลย คุณต้องโดนประเมินนะ คุณต้องมีงานอบรมนะ มีงานประจำชั้นนะ มีงานเอกสารเยอะแยะมากมายเลย มีงานทะเบียน กระดาษอ่ะ มันเต็ม มันถาโถมเราไปหมด มีงานประชุมอีก จนเราหลุดโฟกัส แทนที่เราจะโฟกัสกับกับงานสอน เราไปโฟกัสว่าเอกสารนี้เราทำเสร็จยังวะ ตอนที่เราไปฝึกสอนเราก็รู้สึกว่าคลิกนะ นี่คืออาชีพเรา นี่คือสิ่งที่เราอยากทำในอนาคต ตารางสอนของนักเรียนอะเรียนวันละเจ็ดคาบ แล้วสอนสองในเจ็ด ห้าคาบที่เหลือ เรานั่งแบบ create กิจกรรมอะเวลาเราเตรียมตัวเยอะ เรามั่นใจ เวลาออกไปหน้าห้องเรียนแบบมั่นใจอะ ทุกอย่างมันดีไปหมด พอได้เข้าไปทำงานครูจริงๆ เริ่มสอนวันละสามคาบ สอนวันละสี่คาบ เวลาเตรียมตัวเริ่มน้อยลง แทนที่จะได้เตรียมตัวเยอะๆ สอนน้อยๆ กลายเป็นเริ่มสอนเยอะ เตรียมตัวเริ่มน้อย พอไม่ได้โฟกัสกับงานสอนปุ๊บ เราไปสอนจริงๆอะเราไม่มั่นใจ ทุกอย่างมันดูแบบ มันดูกลัวไปหมดอะ เฮ้ย เด็กจะได้ปะวะ ทำไมเด็กคิ้วขมวดแล้ววะ จากคนที่เคยไฟแรงนะ กลายเป็นว่าเรามารู้ตัวอีกทีคือปีที่สองเราเลคเชอร์หมดเลยอะเราหาสไลด์มา แล้วก็พูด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  แล้วก็เขียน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  แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หรอวะมันมันเกิดอะไรกับตัวเราวะเนี่ย เราคิดว่าระบบราชการมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันไม่ work แต่สิ่งที่มันไม่ work ยิ่งกว่า มันคือระบบภายในองค์กรโรงเรียน ตอนแรกเราเป็นคนที่อยู่กับอำนาจนิยมได้ดีมากๆ แต่พออยู่เรื่อยๆ เราเริ่มเห็นหน้าตาของมัน สมมติมีนโยบายของโรงเรียนมาอย่างเงี้ย ตำแหน่งที่สูงกว่าก็จะมีสิทธิ์ในการตัดสินใจมากกว่า เพราะฉะนั้นทุกๆ นโยบายที่ออกมาเราก็ต้องรับฟังทำตามแบบไม่มีเงื่อนไข ถึงค้านไปก็จะมองว่าก้าวร้าว แม้ว่าจะพูดด้วยเหตุและผลก็ตาม มีเรื่องเงินเดือน มีเรื่องรูปแบบการสอน คุณค่าที่ยึดถืออย่างเงี้ย หรือเรื่องของการโดนดึงออกจากห้องเรียนอย่างเงี้ย มันเริ่มมีแรงต้านในใจอ่ะ เฮ้ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ ทั้งๆที่เราควรที่จะอยู่กับนักเรียนอ่ะ ทำไมเรามายืนอยู่ตรงนี้ ตรงที่มันไม่มีประโยชน์อะไรต่อตัวนักเรียนเลย หน้าที่ของโรงเรียนอ่ะ คือการจำลองสภาพจริงในสังคมออกมาให้ได้เหมือนที่สุด เพื่อเวลานักเรียนใช้ชีวิตในโรงเรียนอ่ะ แล้วออกไปเจอสังคมจริงๆอ่ะ เขาจะได้ใช้ชีวิตอยู่ได้ มันพยายามจะจำลองภาพจริงว่าสังคมเราอ่ะมันเป็นยังไง ถ้าข้างนอกเป็นยังไงเละเทะยังไง มันก็จำลองความเละเทะให้อยู่ในโรงเรียนได้ ข้างนอกมีระบบอาวุโส ข้างนอกมีระบบอำนาจนิยม มันก็จำลองพวกนั้นอ่ะมาอยู่ในโรงเรียน พอระบบในสังคมเป็นแบบนี้ มันก็ไม่แปลกว่าทำไมโรงเรียน มันถึงก๊อปปี้ระบบแบบนี้มา เพราะว่าถ้าโรงเรียนไปสอนว่าทุกคนควรเท่าเทียมกันนะ ไม่ควรมีลำดับชนชั้น โรงเรียนก็จะถูกตั้งคำถามแล้วว่าคุณเตรียมความพร้อมนักเรียนอะไรออกมาเนี่ย คุณกำลังล้างสมองเด็กหรือเปล่าเพราะในสังคมจริงๆอ่ะเขามีระบบชนชั้นนะ แต่คุณกำลังสร้างเด็กนักเรียนที่เชื่อเรื่องความเท่าเทียมนะคุณก็จะโดนในโรงเรียนบีบบีบสังคมก็จะประณามคุณว่าทำไมคุณสอนแบบนี้ คุณก็ต้องผลิตซ้ำ สิ่งที่สังคมต้องการไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ถ้าครูอยากให้ well-being ของตัวเองดีขึ้นสภาพการทำงานของตัวเองดีขึ้นระบบการศึกษามันดีขึ้นก็ต้องเป็นตัวครูเนี่ยแหละที่ขยับครูก็ต้อง รวมตัวกันอะ เรียกร้องในสิ่งที่ต้องการจริงๆอันนี้มันเป็น bottom up เนาะ ส่วนอี top down ข้างบนอะเราก็ต้องการบุคลากรที่มีความรู้จริงๆ ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาคนในสังคมเองก็เหมือนกัน ต้องหลุดออกจากวาทกรรมอะ วาทกรรมต่างๆที่มันคอยผลิตซ้ำเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นวาทกรรมของครูผู้เสียสละครูผู้เป็นแม่พิมพ์ของชาติเราอยากให้สังคมตั้งคำถามว่าแล้วครูต้องตายอีกกี่คนนะ ระบบการศึกษามันจะดีขึ้นจริงๆหรอ